ตอนนี้หิมะก็หยุดตกแล้วค่ะ ขาวโพไปเลยนะคะทุกคนเบิ่งดูพุ่นน่ะ เดี๋ยวเจิมจะไป ย่างถ่ายทั้งนี้ไว้นำ ตอนพระเอกยังบ่ทันมากวาดเลยค่ะ พระเอกยังบ่ทันกลับมาจากบ้านพ่อแม่เพิ่นเลย พู้น โอ้ย เบิ่งดูทุกคน ขาวไปหมดเลย แต่ตอนนี้มันก็ยังจะบ่เย็นปานใดดอกค่ะ ช่วงหิมะตกเนี่ยจะไม่ค่อยหนาวนะคะ แต่หิมะหยุดตกแล้วจะหนาวค่ะ อันนี้เจอเอาไปให้ไอ้อาหารนก นกก็มากินอยู่ค่ะ ย่างลุยไปเลยนะทุกคน ลุยไปถ่ายฝั่งนั้น ถ้าถ่ายแต่ฝั่งนี้มันก็บ่เห็นบ้านหลังใหญ่ซั้นเด้ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศไว้เยอะๆเลยค่ะ มันพระเอกขับรถไถออกไป เพราะว่ารถไอ้ปิกอัพออกไปบ่ได้เด้ค่ะทุกคน ถ้าบ่ได้กวาดหิมะ เพราะว่าตอนไอ้หิมะมันหนานะคะ รถไม่ใช่โฟร์วีล รถธรรมดาซั้นเด้ค่ะ รถเก๋งธรรมดาเขาก็จะขับแค่ อันใดแบบว่าถ้าหิมะหนาๆสิวิ่งออกบ่ได้ค่ะ ชมวิวไปเลยค่ะ กลับมาจากบ้านแม่เพิ่นแล้วพุ่น บ้านแม่บ้านพ่อเพิ่นแล้วค่ะ ไปกวาดได้หิมะ อันนี้ก็ถือว่ากวาดของเจ้าของหน่อยๆ เพราะว่าทั้งพู้นเห็นมีรถไอ้แทรกเตอร์มากวาดซอยแล้วปีนี้ ดีพระเอกสิได้บ่ไอ้กวาดหลาย มีรถไอ้ไถมากวาดหิมะนำทางค่ะทุกคน เพื่อว่าเจ้าของที่อันนี้กับพระเอกนะเขาจะต้องซอยกันกวาดนะคะ แต่ก็มีแต่พระเอกกวาด แต่นี่เห็นเขามากวาด แต่เขาก็กวาดบ่ถึงฝั่งนี้ เพราะมันเขตแดนมันอยู่ฝั่งฮอดพี้นะคะ เขากวาดแค่นั้น เอากวาดแค่นั้นก็บ่เป็นหยังดอก กวาดแค่นั้นพระเอกก็สิกวาดต่อมาทางของเจ้าของฝั่งนี้ แต่ก็ทางย่างกันย่างนำกันนั่นล่ะค่ะ แต่ก็ต้องซอยกัน แต่ทุกเที่ยก็มีแต่พระเอกเฮ็ดนะคะ นี่เขามาเฮ็ดซอยก็ดีคือกัน ช่วยแรงพระเอกไป ให้เจิมไปถ่ายเบิ่งไกลๆหม้องเขากวาดเด้อค่ะ นี่เขากวาดมาแค่หม้องหั้น แต่ที่จริงก็ต้องกวาดมาฮอดพี้ ถึงนี่เลยแต่เขาบ่กวาดมา พระเอกก็จะมากวาดต่อค่ะ ถอยมาฮอดนี่เนาะ ก็บ่กวาดไปแล้วเนาะ คนกวาดก็ได้ นี่ค่ะเขากวาด เจิมก็จะเดินออกกำลังกายไปพุ่นละถนนใหญ่คือเก่าล่ะค่ะ กวาดหิมะมากองไว้หม้องนี้ เบิ่งวิวหิมะนำค่ะ หิมะแล้วก็ต้นสน หิมะเกาะต้นสนสวยงามไหมคะ อันนั้นก็อุปกรณ์ที่จะเจิมเดินค่ะ พุ่นละค่ะ เดินไปเหมือนเดิมถนนใหญ่นั่นแหละค่ะ ถ่ายวิวสวยงามหิมะขาวๆกลางป่าไม้ป่าสนให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะคะ ย่างต่อก่อนค่ะ มือแข็งเบิดแล้วฟ้าวย่างฟ้าวกลับบ้านก่อนค่ะย่างยามมื้อแลงซั้นเด้มื้อนี้4 โมงแลงแล้วค่ะมืดแล้วเดินมาถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ โอ้ย พระจันทร์ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว นี่ถนนใหญ่ก็มีแต่หิมะยังสีละค่ะ เต็มไปหมด นี่ที่ยายเจิมเห็นบ่ ที่เขตแดนเขาปักไว้นะ ที่อันแดงๆนะหิมะเก็บขึ้นสูงฮอดพัน ฮอดเขตแดนแล้วล่ะ โอ้ยหิมะตกหลายค่ะทุกคน กวาดหิมะมากองไว้ ไปเจิมย่างกลับบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน โอ้คือแก้วสีแดงแก้วไอ้ชามาวางขวางหน้าเทละค่ะ เป็นไงทุกคนสบายดีบ่ สบายดีกันทุกคนเนาะค่ะยายเจิมก็สบายดีอยู่ค่ะมื้อนี้พาทุกคนไปย่างยามมื้อแลงถ่ายวิวให้เบิ่งคือเก่าล่ะ วิวหิมะคือเก่านั่นล่ะค่ะ แล้วก็มากินน้ำชานะคะ น้ำชาใส่นมค่ะสโก โชคดีค่ะชีส หนาวๆกินน้ำชาร้อนๆค่ะ กับข้าวก็กินหยังกินกับข้าวเก่าล่ะค่ะบ่ได้กินโชว์ดอกเพราะว่ากินกับข้าวเก่ามื้อนี้ นึ่งปลาแซลมอนใส่ผักเพราะว่านึ่งหลายนึ่งเทื่อนึงได้กินสองมื้อล่ะค่ะ ของพระเอกกินหยังกะติของพระเอกกินแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ พระเอกเรากินแฮมเบอร์เกอร์มื้ออื่นก็ค่อยให้เรากินปลาค่ะ ปลาชุบแป้งทอดกับมันฝรั่งอะล่ะ กล้วยทุกคนกล้วยแอปเปิ้ล กินกล้วย บอกเรื่องกล้วยเนาะทุกคน ฝรั่งปอกกล้วยฝั่งนี้นะ ปอกได้ยังไงปอกยากกระดอกกระเดียเจียวปอกบ่ได้ดอกค่ะ คนไทยเขาปอกฝั่งนี้นี่เนี่ยแกะจังซี่ก็มาจังซี่แหม ฝรั่งเพิ่นปอกหม้องนี้เพิ่นปอกไปได้จังไดงงคือกันล่ะค่ะทุกคน เอาเพิ่นใน เกิดแบบว่าปอกไปได้เพิ่นก็ปอกแบบนั้นเนาะคนไทยปอกลายนี้ปอกทางก้น หวานหอมค่ะกล้วยอันเนี้ย เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน ยายเจิมก็บ่มีหยังเว้าดอก เว้าแต่ว่าก็จะได้กลับบ้านเราแล้วเท่านั้นล่ะค่ะ ก็จะได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะ นับมื้อนับเว็นแล้วล่ะค่ะ จะได้ไปไทยแลนด์ ประเทศไทย ประเทศไทย Amazing Thailand Smile Country เดี๋ยวจะได้ไปแล้วค่ะ ไปตากแดด อากาศร้อนๆ นะคะเนาะ พระเอกก็นับมื้อนับเว็นด้วยกันล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมยายเจิม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. ดื่มชาฮ้อนๆ อากาศเย็นๆ ชื่นใจค่ะ